แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองหนึ่งครับผม ตัวเน้น สี่สอง กับ หนึ่งห้า นะครับ เด่นสี่รองหนึ่งเน้น สี่สอง กับ หนึ่งห้า รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ สิบแปด ครับผมเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นสี่รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้หกสี่สองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดหนึ่งห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาหก สี่ สองครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปด หนึ่ง ห้าครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่รองหนึ่งครับผมเด่นรองรวมกันสี่หนึ่งนะครับผม เด่นสี่ครับเด่นสามตัวหกสี่สองครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่สองครับผม สี่สองเราก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผมสี่สองตัวครับ สุดท้ายเลยสี่หกครับผม รองหนึ่งครับผมรองหนึ่งรองสามตัวแปดหนึ่งห้านะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หนึ่งห้าครับผม หนึ่งห้ากับหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งห้ากับหนึ่งแปดครับผม ต่อไปเป็นตัวกันครับผมก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมหกสองครับผม หกสองครับเราก็จะแปลงหกสองเป็นหกหกด้วยนะครับผมหกสองตัวครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยครับผมก็จะเป็นตัวกันจากชุดรองครับผมแปดห้าครับ อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวหก สี่ สองรองสามตัวแปด หนึ่ง ห้าครับผม เด่นสี่รองหนึ่งนะครับผมเด่นสามตัวหก สี่ สองรองสามตัวแปด หนึ่ง ห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก รองสองตัวหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดตัวกันเป็นหก สอง หก หกแล้วก็แปด ห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก รองสองตัวหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดตัวกันเป็นหก สอง หก หกแล้วก็แปด ห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสี่รองหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสี่รองหนึ่งก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่สองครับผม สี่สองกับหนึ่งห้านะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่สองกับหนึ่งห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ